ดูฮะเดินกลับมาแล้วครับเด็กสังขะ เดินมาด้วยความผิดหวังครับ เขาก็ยังไม่เลิกนิสัยเป็นเด็กสังขะอยู่ดีฮะถึงแม้เขาจะเข้ากรุงเทพมานานแล้ว มันอยู่ในสายเลือดจริงฮะเด็กสังขะ ยังทะลึ่งตีเบ็ดอยู่ครับยังไม่รู้เฮียว่าข้างหน้า เดินอีกมาประมาณ 4-5 ก้าวนี่จะมีหลุมอยู่ เพราะเมื่อกี้ตอนเดินขาไปนี่เห็นตกหลุมไปทีละลืมว่าไม่รู้เดี๋ยวดู นะฮะใกล้ละใกล้หลุมละนั่นไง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 หลุมหลุม <laughs> เอาขาเอาขาแย่หลุม ตอนไปก็จำไม่ได้นะเห็นตกไปทีแล้วหลุมเนี่ย เอา ขาหน้าเขี่ยดูก่อนดิ